ค่ะไปดูทางด้านของเรือนจำกลางจังหวัดยะลากันบ้างค่ะลงนามนะคะ MOU ร่วมกับภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐค่ะกว่า 10 องค์กรเลยนะคะผลักดันการสร้างโอกาสให้กับผู้ต้องขังแล้วก็ครอบครัวรวมถึง การที่ก่อนคนที่กำลังจะถูกปล่อย แล้วก็คนที่ใกล้จะถูกพ้นโทษนะคะซึ่งเขาก็จะมุ่งลดในเรื่องของการกระทำผิดซ้ำของผู้พ้นโทษนั่นเองค่ะ ที่เรือนจำกลางยะลานะคะนายนนทรัตน์หอมศรีประเสริฐผู้บัญชาการเรือนจำกลางยะลาค่ะเป็นประธานบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการประสานความร่วมมือและการส่งเสริมการบูรณาการ ภาคสังคมค่ะให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลผู้ต้องขังและครอบครัวทั้งก่อนปล่อยแล้วก็ภายหลังพ้นโทษระหว่างเรือนจำกลางยะลาค่ะร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนกว่า 10 องค์กรผนึกกำลังสร้างความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องขังและครอบครัวให้สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติ ทางด้านของนนทรัตน์หอมศรีประเสริฐนะคะผู้บัญชาการเรือนจำกลางยะลาการลงนาม ของภาครัฐและก็เอกชนในพื้นที่ค่ะเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ต้องการจะพ้นโทษออกไปแล้วสร้างที่ยืนแล้วก็มีเป้าหมายเพื่อให้การช่วยเหลือแล้วก็ดูแลค่ะรวมถึงสร้างอาชีพมีช่องทางสร้างรายได้แล้วก็ไม่หวนกลับมากระทำความผิดซ้ำอีกค่ะในส่วนของดร.อภิรัตน์ศักดิ์รัชนีวงศ์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดยะลาก็เผยค่ะว่าการขับเคลื่อนการสร้างโอกาสให้ผู้ต้องขังและก็ครอบครัวทั้งก่อนปล่อยแล้วก็ภายหลังพ้นโทษของภาคส่วนงานยุติธรรมนั้นนะคะก็ร่วมกันผลักดันให้เกิดความร่วมมือของการปฏิบัติงานในภาคส่วนต่างๆค่ะให้มีการดำเนินการร่วมกันทั้งนี้ก็เพื่อที่จะดำเนินงานภายใต้กรอบศูนย์ป้องกันการกระทำผิดซ้ำด้วยค่ะทั้งนี้นะคะการดำเนินงานของเรือนจำกลางยะลามีความมุ่งมั่นที่จะสื่อสารในเรื่องของกิจกรรมค่ะเพื่อนำไปสู่การรับรู้ของญาติผู้ต้องขังและประชาชนทั่วไปโดยหวังให้เกิดการสร้างวัฒนธรรมเจตคติที่ดีต่อการให้โอกาสผู้พ้นโทษกลับเข้าสู่สังคมและผลักดันกระบวนการของการคืนคนดีที่มีคุณค่าสู่สังคมให้มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะอีกทั้งนะคะก็เน้นย้ำค่ะเป็นนโยบายของอธิบดีนะคะกรมราชทัณฑ์ด้วยซึ่งต้องบอกว่าเป็นการพัฒนาแล้วก็ส่งต่อรวมไปถึงค่ะการปรับเปลี่ยนนะคะให้เขาเนี่ยได้กลับสู่สังคมของผู้พ้นโทษให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ไร้รอยต่อค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้บัญชาการเรือนจำกลางกันหน่อยค่ะ
ภาคสังคมน่ะไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจงานการหางานต่างๆก็ดีเนี่ยเมื่อกลุ่มผู้ต้องขังเหล่านี้เขาขอโอกาสนะในการที่จะมีงานทำเนี่ยผมว่าถ้าเราเปิดใจกว้างนิดนึงแล้วหางานให้เขาทำหรือมีงานให้เขาทำเนี่ยผมเชื่อกลุ่มคนเหล่านี้เป็นคนที่มีฝีมือนะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบแล้วก็ถ้าเขาทำงานได้เนี่ยโอกาสที่เขาจะมากระทำผิดซ้ำเนี่ยคงไม่มีแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องฝากภาคประชาชนหรือก็สังคมภายนอกด้วยนะครับว่าต้อง ให้โอกาสกับผู้ต้องขังนะครับกลุ่มนี้นะที่จะ พ้นโทษไปแล้วก็ กลับเนื้อกลับตัวนะถ้าเกิดเราให้โอกาสเขาเนี่ย ผมเชื่อว่าเขากลับตนเป็นพลเมืองดีได้